สาม ขั้นตอนการทำสไลด์ให้อนุมัติง่ายปิดการขายดี สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานวิธีการคิดอย่างเป็นระบบเพื่อจะทำสไลด์หรือว่าทำการสื่อสารเนี่ยให้เข้าใจง่ายอนุมัติง่ายแล้วก็ปิดการขายได้ดีเนาะผมพบว่าในชีวิตการทำงานของผมเนี่ยครับสิบสองปีเนาะที่แบบมีปัญหาเยอะมากๆโดยเฉพาะสมัยเด็กๆเนี่ยจนแบบพัฒนาตัวเองมากลายเป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารเป็นวิทยากรที่พูดเรื่องการสื่อสารแล้วก็บรรยายเรื่องเนี้ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการจับประเด็นแล้วก็สรุปทุกอย่างให้อยู่ในกระดาษหนึ่งใบเนี่ยนะซึ่งมัน apply ใช้ได้กับการทำสไลด์ PowerPoint ด้วยเนี่ยนะครับ พื้นฐานมันมีไม่เยอะมันมีอยู่นิดเดียวแล้วก็เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยก็เอามาจากแก่นที่ผมตกผลึกได้เนาะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังสั้นๆอยากให้ลองตั้งใจฟังสักสิบนาทีนะครับไม่เกินสิบนาทีนี้จากนี้ไปอ่ะเราจะเข้าใจคอนเซปต์แล้วก็พื้นฐานวิธีคิดในการทำสไลด์ให้สั้นกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายย้ำเนาะเราไม่ได้ว่าเน้นสวยเราเน้นเข้าใจง่ายได้ผลลัพธ์ดีในเวลาที่มันสั้นๆเพื่อจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเบื้องต้นเนี่ยครับผมเรียกไอ้เจ้าขั้นตอนที่ว่าเนี่ยนะครับว่า สาม พี โมเดลแล้วกันใช้ สาม พี โมเดลเนาะ P ตัวที่หนึ่งนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะ ผมจะเรียกเขาว่า planning ครับก็คือการตกผลึกหรือว่าการวางแผนการสื่อสารให้ชัดเจนก่อน ทีนี้ถ้าอยากจะเล่าให้เข้าใจง่ายเนี่ยผมชอบเปรียบเปรยว่าการทำสไลด์การสื่อสารการสรุปการจับประเด็นให้มันเข้าใจง่ายเนี่ย มันแทบไม่ต่างอะไรกับการ ทำกับข้าวเลยครับ อืมทำกับข้าว อืม <laughs> หลายคนอาจจะงงว่าเซนเซมันเกี่ยวอะไรกันนะครับยกตัวอย่างเช่นแล้วกันเนาะติต่างว่าอ่ะไม่แน่ใจว่าเนี่ยตอนนี้เราฟังอยู่อาจจะแบบบางท่านฟังช่วงเช้าบางท่านฟังช่วงเที่ยงบางท่านฟังช่วงเย็นใช่ไหมครับเอาว่ามื้อถัดไปที่เราจะทานข้าวเนี่ยนะครับ เราอยากทานอะไรให้นึกสิ่งนั้นไว้ในใจเนาะยกตัวอย่างเช่นอ่ะผมตอนเนี้ยผมอยากกินปลาหิมะนะไม่ได้ทานอาหารญี่ปุ่นมานานมากแล้วผมอยากทานปลาหิมะตอนนี้ที่ผมอัดอยู่นะครับเป็นเวลาสักประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะ สมมุติว่าถ้าเกิดผมอยากทานปลาหิมะหรือทุกท่านอยากทานกะเพราอยากทานต้มยำกุ้งคือเรามีของที่เราอยากทานในใจถูกต้องไหมครับเสร็จแล้วเราทำงานเสร็จดูคลิปนี้เสร็จเราเดินไปที่ห้องครัวหรือเราเดินไปที่โต๊ะกินข้าวแล้วเราได้สิ่งนั้นเน่ยเราได้กะเพราเราได้เอ่อ หมูกระทะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่เราอยากกินน่ะความรู้สึกเราอะ เป็นยังไงอ่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงสมมุติว่าถ้าเราอยากได้ กินอยากอยากกินสิ่งไหนเนาะแล้วเราได้สิ่งนั้นน่ะเรารู้สึกยังไงอ่ะยกตัวอย่างอย่างผมใช่ไหมเมื่อกี้ถ้าผมบอกว่าผมได้ผมอยากกินปลาหิมะแล้วผมมีปลาหิมะกินตอนที่ผมลงไปข้างล่างหลังจากที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้เสร็จผมจะรู้สึกฟินมากไม่แน่ใจว่าพวกเราเป็นเหมือนผมไหมนะครับอ่าโอเคไหม ถ้าเรารู้สึกฟินกลับกันตอนนี้ผมอยากกินปลาหิมะผมลงไปผมเจอปลาแซลมอนย่าง ความรู้สึกมันก็มันก็ไม่ได้แย่นะก็คือมีคนเอาข้าวมาให้กินอ่ะแต่ฉันอยากกินปลาหิมะมากกว่าเพราะฉะนั้นนะฉันจะรู้สึกถึงความว้าวน้อยกว่าแซลมอนนึกออกไหมครับทำกับข้าวเนี่ย มันก็เหมือนกับการเลือกเมนูให้ถูก ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้ทันไหมนะ เลือกเมให้ตรง ใจครับ ในวงเล็บเมนูเนาะ เพราะถ้าเพียงแค่มันยังไม่รู้เรายังไม่รู้เลยนะว่าอร่อยหรือไม่อร่อยปลาหิมะยังไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยกะเพราที่เราดูก็ยังไม่รู้ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยแต่เขาเสิร์ฟในสิ่งที่เราอยากกินน่ะ เราจะรู้สึกว้าวแหละอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเนาะแล้วผมพูดว่าทำกับข้าวกับทำสไลด์มันไม่ต่างกัน ความหมายมันคืออะไรเนาะ สไลด์ หลายท่านอาจจะเริ่มเดาออกแล้วก็คือเลือก พูด หรือนำเสนอครับ ในสิ่ง ที่เขา อยาก ฟัง อ่ะตรงนี้เก็ตไหม ถ้าทำกับข้าวเรารู้สึกว้าวถ้าในใจเราคิดว่าเราอยากได้ยินสิ่งไหนแล้วเราได้เราอยากกินสิ่งไหนแล้วได้กินสิ่งนั้นเราว้าวใช่ไหมทำสไลด์ก็เหมือนกันให้คิดเลยว่าเอ๊ะคนฟังเขาอยากฟังสิ่งไหนแล้วถ้าเราเสิร์ฟให้เขาได้ หัวข้อข้อมูลตรงถูกไม่ถูกดีไม่ดียังไม่เกี่ยวนะแต่เขาจะรู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกเริ่มซึ่งผมพบว่าไอ้เจ้าเนี่ยคือ ยี่สิบ แปดสิบ ของการนำเสนอเลยนะคือถ้าคุณเลือกได้ถูกเนี่ยพูดนิดเดียวอะโอกาสที่จะอนุมัติอะมันก็เยอะมากแล้วเจ้าตัวนี้คือ P ตัวที่หนึ่งคือ planning นะครับ P ตัวที่สอง ผมชอบเรียกว่า prioritizing อะ prioritizing เนาะอะไรคือ prioritizing หรือการจัดลำดับ เอาให้มันง่ายเข้ามานิดนึงแล้วกันเนาะเมนูที่คนไทยชอบทานมากที่สุด กะเพราหมูแล้วกันกะเพราหมูนะครับอยากให้ทุกท่านลองช่วยจินตนาการตามว่ากะเพราหมูเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยวัตถุดิบอะไรบ้างทวนอีกทีนะกะเพราหมูน่าจะต้องประกอบไปด้วยวัตถุดิบอะไรบ้างตอนนี้ในใจหลายๆท่านน่าจะนึกถึงอ่ะกะเพราหมูแน่นอนเซนเซต้องมีหมูถูกต้องไหม <laughs> กะเพราต้องมีกะเพราจะมามีถั่วฝักยาวไม่ได้ <laughs> เออทำไมต้องเอาถั่วฝักยาวมาให้เรากินเนาะกะเพราหมู พริก น้ำมันเครื่องปรุงแถวๆนี้เนาะห้าอย่างถูกต้องไหมครับ ถามว่าใส่ปลาร้าได้ไหมอ่ะ <laughs> บางท่านบอกได้ผมเคยถามหลายคนบอกได้สำหรับผมไม่ได้เด็ดขาดบางคนบอกอาหารญี่ปุ่นชอบกินอาหารญี่ปุ่นเซนเซขอไอ้ไอ้ต้นหอมใหญ่ๆของญี่ปุ่นที่ใส่ในซุกี้ได้ไหมไม่ได้นึกออกไหมครับ อันนี้คือหนึ่งสิ่งหมายความว่ายังไงเวลาคุณจะทำกะเพราถ้าคุณรู้ว่าเขาอยากกินกะเพราคุณต้องเตรียมวัตถุดิบที่ใช้ทำกะเพราให้ถูกต้องโอเคไหมเรื่องที่หนึ่งคือวัตถุดิบต้องได้ อันนี้ได้นะ เรื่องที่สองครับ ถ้าถ้าเรารู้แล้วว่ากะเพราหมูประกอบไปด้วยอะกะเพรา หมูพริกน้ำมันเครื่องปรุงใช่ไหมลองจินตนาการตามนิดนึงได้ไหมครับอะไรน่าจะเป็นสัดส่วนที่เยอะที่สุด เนี่ยคำตอบในใจตอนนี้ไม่หมูก็กะเพราถ้าใครสายกะเพราก็กินกะเพราเยอะหน่อยนึกออกไหมใครสายหมูก็กินหมูเยอะหน่อยคำถามคือน้ำมันเยอะสุดได้ไหมท่วมท่วมไปเลยท่วมท่วมสายคีโต <laughs> ไม่ได้ คือถ้าน้ำมันท่วมนี่คือแบบเละนึกออกป่ะครับ เพราะฉะนั้นสัดส่วนต้องได้ถูกต้องไหม สัดส่วนนะสัดส่วนต้องได้คือมันมันถูกแล้วก็จริงอะแต่ว่ามันต้องมีในปริมาณที่พอดีที่จะทำให้มันกลมกล่อมถูกต้องเนาะ อันที่สามครับคือถ้าเรารู้ว่าเรารู้แล้วว่าวัตถุดิบเท่านี้นะสัดส่วนแต่ละอันเยอะน้อยเท่านี้ลำดับถัดไปเวลาที่เราเอาลงกระทะครับผัดลงไปผัดกะเพราถูกไหมนะ ใส่อะไรเป็นอันดับแรก ส่วนใหญ่น่าจะตอบว่าน้ำมันถูกต้องไหม หรือไม่ก็กระเทียมอะไรประมาณนี้จะใส่สองอย่างนี้ก่อนแต่จะไม่มีใครใส่หมูก่อนเพราะว่าหมูมันจะไหม้ถูกไหมและจะไม่มีใครใส่น้ำมันเป็นอันสุดท้ายนึกออกปะใส่น้ำมันท่วมๆแล้วไว้ตอนท้ายเลยเอาไว้ซดโอ้โหตายตายตายโดนด่ายับเลยนึกออกไหมครับ ลำดับก็เลยสำคัญ โอเคนะสามอันนี้ มีผลยังไงนะครับ มันคือหัวใจของการปรุงให้อร่อย ตรงนี้ทันไหม ปรุงให้อร่อยไง คือถ้านึกภาพตามนะถ้าเขาลงมาที่โต๊ะหรือเราลงไปที่โต๊ะอาหารแล้วเราเจอกะเพราแล้วเราว้าวเราอยากกินกะเพรามากพองับคำแรกปั๊บ ไม่ได้อะรสมันไม่ได้ความประทับใจลดลงทันทีพอนึกภาพออกไหมครับคอนเซ็ปต์มันเหมือนกันเลยคือ คุณต้อง เล่า ให้เข้าใจง่าย นี่คือเนื้อหาแล้วโอเคไหมทำสไลด์มันก็คือเนี่ยแหละซึ่งการเล่าให้เข้าใจง่ายก็ประกอบไปด้วย หัวข้อย่อย ก็คือคุณจะมีกี่สไลด์อ่ะก็ว่าไปนึกออกไหมอ่าสัดส่วนของแต่ละหน้าสไลด์อ่ะเรื่องนี้คุณจะกี่หน้าสไลด์เรื่องนี้คุณจะกี่หน้าสไลด์ถูกไหมแล้วก็อันสุดท้ายคือลำดับ คุณจะเอาอะไรมาก่อนหลังคุณรู้แล้วว่าสัดส่วนสาม สอง หนึ่งหน้าสไลด์อะไรก็ว่าไปแต่คุณต้องคิดลำดับในการเล่าเพื่อให้คนเข้าใจง่ายพอเข้าใจคอนเซ็ปต์ไหมครับอ่ะไอเนี้ยคือ prioritize หรือว่า prioritizing นะอ่ะใช้คำว่า prioritizing ดีกว่า จะได้เป็นคำนามเหมือนกันนะ อัน P ตัวสุดท้ายครับ ผมเรียกว่า packaging packaging เนี่ยครับคืออะไรเนาะจินตนาการตามเนาะสมมุติว่าเราได้กินเรารู้แหละว่ากะเพราเนี่ยอร่อยมากเนาะเป็นกะเพราร้านดังเลย แค่ว่ามันอยู่ในกล่องโฟมพอนึกภาพกล่องโฟมออกไหมอ่ามันอยู่ในกล่องโฟมอ่ะกล่องโฟมเนี่ยครับสมมุติว่าถ้ามันมาผมพยายามวาดให้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะได้อ่าตีต่างว่าไอ้เจ้านี่คือกล่องโฟมแล้วกันนะโอเคไหมอ่าเดี๋ยวโฟม ราคาที่เรายินดีจ่ายกับ กะเพราที่อร่อยมากแต่อยู่ในกล่องโฟมเนี่ยกี่บาท เท่าที่ผมถามมาประมาณหนึ่งร้อยคลาสเนี่ยครับนะที่ผมไปอบรมมาเนี่ยเนาะเขาจะบอกว่าประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาทเซนเซ ไม่แน่ใจว่าภาพเดียวกันเนาะอืม สี่สิบถึงสี่สิบห้า บาท แค่ว่าเราลองเปลี่ยนนิดเดียวเองครับสมมุติว่าถ้าเราไปกินร้านเดิมเลยนะเจ้าเดิมเลยเนาะแต่เราไปกินที่ร้านใช่ไหมแล้วเขาจัดใส่จานสวยๆบรรยากาศร้านดีๆเนาะให้นึกถึงจานแบบจานใหญ่ๆสีแบบสีมีสีสันจัดผักอะไรสวยงามอ่ะเราเห็นแล้วเราอดใจไม่ได้ที่แบบจะต้องถ่ายรูปสักนิดนึงอะไรประมาณนี้นึกออกปะเออเอาแบบสวยๆอ่ะพยายามจะวาดให้มันสวยๆอะนะ อ่ะอย่างเงี้ยอยู่ในเนี้ยอ่ะแล้วมีอะไรก็ได้มีผักมีอะไรสวยๆเนาะแล้วก็วุ้งฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงหน่อยแบบแอบแบบยืนแต่ว่าถ่ายรูปคู่อะไรเงี้ยแล้วแบบดูดีอ่ะเออ ราคาที่เรายินดีจ่ายครับประมาณเท่าไหร่ ส่วนใหญ่นะที่ผมถามมาจะอยู่ที่ประมาณสักแปดสิบ ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เป็นเรื่องธรรมดาที่เรารู้สึกว่าเออมันก็ดู make sense ดีแต่ถ้าเราคิดดีๆมันกะเพรา อันเดิมถูกต้องปะมันก็คนผัดคนเดิมอ่ะพ่อครัวคนเดิมอ่ะแค่มันอยู่ในกล่องโฟมราคาหนึ่งแต่พอมันไปอยู่ในหน้าจานที่มันสวยๆอ่ะมันกลายเป็นว่าคนยินดีจ่ายให้แพงขึ้น สามถึงสี่ เท่าเอาโอเคแน่นอนมีเรื่อง service มีเรื่องบริการแต่หนึ่งสิ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้คือความน่าทานเพิ่มขึ้น เรารู้สึกอยากกินอรรถรสมันมาตั้งแต่ตอนที่เราเห็นจานแล้วเรายังไม่ได้ชิมเลยนึกออกไหมให้นึกภาพสามองค์ประกอบนี้อยากกินกะเพราได้กินกะเพราใช่ไหม รู้ว่าวัตถุดิบมันพอดีใช่ไหมสัดส่วนมันได้วัตถุดิบถูกต้องสัดส่วนมันได้ลำดับในการปรุงอร่อยคือเขาปรุงมาอร่อยและมันอยู่ในรูปจานที่มันสวยเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรกับเรื่องการทำสไลด์ครับง่ายมากเลยครับมันคือถ้าคุณเจอสไลด์ประเภทที่มีแต่ตัวหนังสืออะเนี่ยปึ๊บปั๊บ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 เทคเต็มไปหมดเลยกับสไลด์ที่มันแบบ lean lean clean clean เนาะมีตัวเลขใหญ่ๆยี่สิบแล้วก็นิดเดียวตรงเนี้ยตึ๊ดๆเนื้อหาเหมือนกันก็จริงแต่คุณจะรู้สึกกับมันอะไม่เหมือนกันเสมือนเอกสารเอ้ยเหมือนกะเพราที่อยู่ในกล่องโฟมอะกับกะเพราที่อยู่ในจานสวยๆอะครับความหมายของ packaging คืออะไรนอกจากคุณจะ เลือกเมนูให้ถูกใช่ไหมพูดในสิ่งที่เขาอยากได้ยิน เล่าให้เข้าใจง่ายแล้วเรายังต้องมีเทคนิคในการทำให้มันเข้าใจง่ายอ่ะคือเปลี่ยน visual เพราะว่าสไลด์มันคือการทำ visual ใช่ไหมครับพอเห็นภาพไหมว่าทำกับข้าวกับทำสไลด์ไม่ต่างกันเลยจากนี้ไปอะครับถ้าเราเอาสามขั้นตอนนี้ไปวางแผนในการทำสไลด์การนำเสนอเอกสารคุณน่าจะอนุมัติง่ายขึ้นเพราะคุณเลือกสิ่งที่เขาอยากได้ยินคุณอธิบายให้มันเข้าใจง่ายและคุณทำสไลด์ให้มันน่าอ่านน่ามองถ้าเขาไม่อยากมอง จบตั้งแต่แรกแล้วนะพอนึกภาพออกไหมเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าเวลาเรา create เนี่ยครับ เราจะ create จากบนลงล่างพอนึกภาพออกไหมเราจะสตาร์ทจากการวางแผนปรุงให้อร่อยแล้วค่อยใส่จานพ่อครัว จะทำแบบนี้ถ้าเราคือคนนำเสนอพ่อครัวก็คือคนทำอาหารถูกต้องไหมเวลาคนอ่านหรือคนกินน่ะเขาจะกินจากแพ็กเกจก่อนเขาเห็นเขาเห็นจานก่อนอันนี้ว่าออกไหมแล้วเขาค่อยมารู้ว่าอ๋อวัตถุดิบมันถูกเสร็จแล้วเขาถึงจะได้ดื่มด่ำกับ ความรสชาติหรือสิ่งที่เราจะต้องการสื่อไปว่าเออกะเพราเนี่ยมันเป็นกะเพราแบบไหนเนื้อหานี่เป็นเนื้อหาแบบไหน หวังว่าคงจะได้ไอเดียนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วผมมั่นใจว่าการสื่อสารของเราจะดีขึ้นทำเอกสารแล้วน่าจะอนุมัติได้ง่ายขึ้นและปิดการขายได้ดีขึ้นครับแล้วเดี๋ยวพบกันในคลิปถัดไปนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ